สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบปอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องกะพอดีว่าสิมาเล่าเรื่องเล่านะครับ ที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง กับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่ได้ทักมาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนำบ่าวโทนเนาะครับเนาะ และแม่เพิ่นก็ได้คุยเรื่องเล่าวต่างๆของเพิ่นให้บ่าวโทนได้รับ ฟังนะครับ แม่เพิ่นก็เป็นคนศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ไปอยู่ที่ เยอรมันนะครับ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีความเชื่อนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นคนที่มีบุญบารมีมาก แม่เพิ่นก็สิขอพึ่งบุญบารมีน้องนะครับ แม่เพิ่นบอกว่าตอนนี้กำลังทำเรื่อง ขายที่ดินนะครับ ถ้าแม่นขายที่ดินใดเนี่ย คอยดูเลยมาลัยล้าน เอ้ยมาลัยแสน มาลัยแสนน้องแตกแน่ๆแม่เพิ่นว่าป๊าดพี่น้อง เป็นตาดีใจครับ ได้ยินแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นฮักเพิ่นแพงนะครับ เออดีดีทำไมเธอเอาขี้ตมมาทาฉันแบบนี้ฮะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง กับแม่เพิ่นก็ได้บูชาวัตถุมงคลนำบ่าวโทนนะครับ เป็นรูปหล่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วก็สามนิ้วนะครับ เพื่อนำไป ไอ้ บูชา วันขึ้น คอนโดนะครับ แม่เพิ่นซื้อคอนโดอยู่ในกรุงเทพเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็อยากสิให้น้องมีโอกาสเดินทางไปทำการแสดงกรุงเทพอยากให้น้องได้ไปพักอยู่หันแม่เพิ่นบอกแบบนี้นะครับ แต่ว่า น้องก็จักสิกล้าไปบ่ดอกพี่น้องเพราะว่าทีมงานมีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแม่เพิ่นว่าโดนๆสิกลับมาไทยเทื่อนึงนะครับ แต่ว่ามีคอนโดอยู่ที่กรุงเทพก็บ่ได้ใช้บ่ได้ อยู่จั่งซี้นะก็อยากสิ ไอ้ให้น้องได้ไปพัก ลดค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนน้ำบ่าวโทนแล้วก็ มีมาลัยทิพย์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนำนะครับ พอดีเมื่อกี้ก็ได้ไป ส่งพระนะครับ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโทนก็ได้ไปทำการจัดส่งแล้วก็ได้กดเงินนะครับ เพื่อที่จะมาให้เป็นมาลัยทิพย์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สำหรับ ที่ฝาก ผ่านบ่าวโทนมาตอนนี้ก็ น่าจะมีอยู่ สามพัน กว่าบาทละครับพี่น้อง คนละห้าร้อยคนละสามร้อยคนละสองร้อยคนละร้อยนะครับ หลายๆท่านหลายๆคน เพิ่นอยากให้นะครับ เป็นความฮักความแพง ให้คนละนิดคนละหน่อยเพิ่นว่าก็คืออยากสนับสนุนน้องนะครับ ค่าใช้จ่ายน้องหลายจังซี่นะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อนะครับ บางคนเพิ่นว่าให้มาลัยน้องแล้วก็รู้สึกสบายใจรู้สึกว่ามีโชคเข้ามาเพิ่นว่าเอ้านี่ก็เป็นความเชื่ออีกนะครับ พี่น้อง ส่วนผู้ใดอยากฮู้นะครับ สอบถามมาหลายคนก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วล่ะครับ พี่น้องว่าบ้านเลขที่น้องสองทองคือเลขอะไรนะครับ นี่ นี่คือบ้านเลขที่เพิ่นครับ บ้านฮักน้องสองทองนะครับ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่นะครับ พี่น้อง หนึ่งศูนย์สี่นะครับ เนี่ยสองทอง เบิ่งเพิ่นดึงเฟืองลงไปกองไว้แม่พี่น้องอากาศร้อนครับพี่น้องมื้อนี้ร้อนเลยล่ะร้อนแบบแดดชนิดที่ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยคักขนาดแดดแบบบ่มีฮ่มเลยครับ ไปส่งพระเมื่อกี้ขี่รถไปว่าแม่นสิไหม้ครับพี่น้อง อากาศคักขนาด นี่ครับ เบิ่งเบิ่งก็คือวันนี้มีโอกาสได้กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ และก็เป็นจังหวะที่ไอ้ย่าเพลงนะครับ เพิ่นว่างพอดีนะครับ พี่น้อง เพิ่นมีเวลากันเลยมาไอ้สอนร้องสอนลำเนาะครับเนาะช่วงว่างหันนะครับ สามสี่มื้อที่ย่าเพลงบ่ได้เข้ามาคือย่าเพลงเพิ่นติดธุระงานแต่ง เพิ่นไปธุระงานแต่งทางต่างจังหวัดนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามานะครับ ก็เลยบ่ได้สอนน้องนะครับมื้อนี้ถือมีโอกาสนะครับ ว่างพอดีนะครับ ก็เลยได้เข้ามาสอนร้องสอนลำกันต่อครับ สังวาสเอื้อน การขึ้นการร้องลำเพลินพวกนี้แหละครับ เป็นไอ้การฝึกปรือนะครับ ฝึกเสียงฝึกหลายๆอย่างนะครับ พี่น้องให้ช่ำชองหรือว่าให้มีความคล่อง ให้มันมันมันอยู่ในในใจไปเลยนะครับ ขึ้นเอื้อนขึ้นมาจังซี่เนี่ยมันฮู้เลยว่าต้องไปล่องใดต้องไปไปขึ้นลงจังใดนะครับ ถ้าซ้อมดูๆร้องดูๆแล้วมันจะชินไปเองครับ มันจะมีความชำนาญนะครับ พี่น้องก็รอติดตามครับ อนาคตเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นว่าสิเดินทางไปทางใดนะครับ ไปทิศทางไหนนะครับ นี่ มื้อนี้พ่อไก่ก็มาครับพ่อไก่ก็ว่าจะไปงานที่อุทุมพรมื้อแลงนำนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ามี อิหยังมีไม้เฒ่าหรือมีอิหยังนี่ล่ะสิไปให้เสี่ยบี้เพิ่นนะ เพิ่นสิไปงานมื้อแลงนำครับมื้อแลงก็มีอุทุมพรนะครับบ้านหนองคูก็มีหมอลำนะครับพี่น้องบ่าวโทนได้ยินแว่วๆว่ามีหมอลำอยู่บ้านหนองคูนะครับยังบ่ทันได้ออกไปเบิ่งอยู่พี่น้อง คือเงียบมิดซีรีแนวนี้นะครับมีหมอลำใหญ่ทั้งที่คือมีมิดซีรีคักแท้นาก็เลยว่าสิออกไปเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นมีงานอีหยังกันนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านจันทน์หนองคูนะครับสถานที่หม่องเดียวกันล่ะครับกับที่สาวน้อย ลงนะครับแสดงมื้อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่มื้อนี้เป็นอีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้ทำการว่าจ้าง วงระเบียบวาทศิลป์นะครับมาทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูนะครับ บัตร หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผู้ใดสิ อยู่ใกล้ๆสิไปให้กำลังใจสาวน้อยทางอุทุมพรหรือว่าสิมาให้กำลังใจระเบียบวาทศิลป์อยู่ทางบ้านหนองคูกะเลือกเอานะครับพี่น้องเห็นว่าทางอุทุมพรสาวน้อยเพชรแพงขายบัตรแข็ง ห้าพัน ใบหมดแล้วว่าซั่น ป๊าดพี่น้อง ว่าแม่นบุญบ้านหนองคูแล้วขายบัตรแข็ง ห้าพัน ใบหมดแล้วว่าซั่น จวดคักขนาดเลยครับมื้อแลงคนสิบ่อะยะอีกซะบ่ มื้ออื่นอยู่ทางไอ้ อิหยังก่อพี่น้อง ยับไอ้ ห้วยข่าบ่มื้ออื่นนะ มักเขียบ ทางห้วยข่าทางหมากเขียบนะครับสาวน้อยเพชรแพงออกไปทาง วังหินประมาณสิบกิโลนะครับจากศรีสะเกษก็บ่ไกลครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับกะขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักทุกท่านเด้อครับที่ติดต่อทางบ่าวโทน บูชาวัตถุมงคลหรือว่ามอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอิงผ่านทางบ่าวโทนนะครับ กะเดี๋ยวบ่าวโทนจะมอบให้น้องทุกบาททุกสตางค์นะครับจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินบ่บกจกบ่ลงนะครับเหมือนพระรุ่นที่บ่าวโทนได้นำมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ บูชากันคือรุ่นจกบาทนะครับ เฮงๆปังๆดังๆรวยๆไปพร้อมๆกับน้องอิงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ